ไม่น่ารักจังเลย หายเจ็บขาแล้วมั้ง ตัวไหน ตัวนี้นะโอ จูเนียร์ จูเนียร์ติด อุ้ยอุ้ยอุ้ย รูปหล่อมาแล้ว เฮงเฮง เฮงเฮงรูปหล่อพ่อพันธุ์ดี อุ้ย อุ้ย อันนี้แม่
มาเล่นกล้องกันเนาะ
มา อามารีก็ชอบกล้องเว้ย ตัวใหญ่มากเลย ชาแนนบอ ดูดูดู ตัวใหญ่ที่สุดในฟาร์มแล้วตอนนี้
ไอ้มาเรียนเป็นอะไรของมันวะเดี๋ยวกินเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
อืม ต้อนรับ พ่อพันธุ์นะคะ มียุงแน่ๆเลย เฮงเฮงอร่อยไหม เฮงเฮงไม่ได้ค่อยกินกระถินนะ มาอยู่นี่นะถึงได้กินกระถิน หล่อมาก นี่ไง อนาคต พ่อพันธุ์ของเรานะคะ